สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแหล่งข่าวเล่ามาอยู่กับคุณเป๊ปซี่เสริมสุขและดิฉันนุ่นตะวันรุ่งนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้บรรดาแกนนำเขาก็เดินสายรับทราบข้อกล่าวหาตามระเบียบนะคะ
อืม
ก็จะมีในส่วนของเพนกวินนะคะ แล้วก็รุ้งปนัสยา ก็วันนี้เองก็ไปปอทนะคะ แล้วก็มีหลากหลายพื้นที่ที่ไปรับทราบข้อกล่าวหา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หนึ่งหนึ่งสอง ที่เริ่มออกมาใช้งานแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าประเด็นหนึ่งหนึ่งสองนี่ต้องทำความเข้าใจเรื่อยๆนะครับว่าเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาท
ค่ะ
แต่ว่าเป็นการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ เพราะว่ากรณีของเพนกวินของลุงของไม้ของอานนท์เนี่ยนะครับ หลากหลายเวทีนะครับที่ขึ้นเวทีปราศัย ตั้งแต่ที่รังสิตแล้วก็ไปที่ วันที่สิบเก้ากันยาที่ท้องสนามหลวงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีคงมีเจ้าหน้าที่ในการติดตามในเรื่องคำพูดคำจาที่ใช้ในการปราศัยเกี่ยวกับสถาบัน นอกจากเพนกวินนอกจากลุงเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีกรณีของ คุณไมค์นะครับภัสราวลีเนี่ยธนกิจวิบูลย์ผล
ค่ะ
ซึ่งกรณีของคุณไมค์นี่ อันนี้ชัดเจนมาก
อืม
เพราะว่าครั้งนั้นมีการยื่นจดหมายให้สถานทูตเยอรมันนะครับแล้วก็มีการแจกจ่ายสื่อมวลชนในนั้นมีซ่องมีสอง ข้อกล่าวหาที่ต้องบอกว่าร้ายแรงแล้วก็เป็นเรื่องเท็จนะครับ
อืม
อันแรกเลยก็คือที่มีการกล่าวหาว่ามีการ ใช้พระราชอำนาจในการแทรกแซงการทำงานของรัฐบาลระหว่างที่ประทับอยู่ที่เยอรมัน
อืม
ซึ่งรัฐบาลเยอรมันก็ปฏิเสธเรื่องนี้ชัดเจนนะครับปฏิเสธในรัฐสภาว่าไม่มีการกระทำอะไรในลักษณะอย่างนั้น
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็กล่าวหาว่าไปเกี่ยวข้อง กับการสูญหายของกลุ่มผู้เห็นต่างอันนี้ก็คงโยงในกรณีของวันเฉลิมที่กัมพูชาซึ่งจนวันนี้นะครับรัฐบาลกัมพูชาก็ปฏิเสธเรื่องนี้
อืม ค่ะ ใช่ อืม
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีการ อุ้มหายกรณีที่ที่เกิดขึ้นนะครับแม้ว่าวันนี้ข่าวก็บอกว่าทาง
อา
เพนกวินเนี่ยนะครับออกมาปฏิเสธ
เพนกวิน ใช่ คือวันนี้ไปที่ปอทนะคะ ก็ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่ยอมรับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ไม่รู้ว่าคุณสุเทพเป็นใครมาแจ้งความปอท แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นคนฝ่ายรัฐบาล ส่วนรุ้งเนี่ยก็จะมีคุณดี้นิติพงศ์นะคะ เป็นผู้แจ้งความกล่าวโทษ ก็ได้ยืนยันปฏิเสธว่าจะไม่รับกระบวนการนี้ กฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เราถือว่าไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ
เพราะว่าเรื่องปฏิเสธนี่ผมว่าต้องดูที่เนื้อหานะครับเพราะอย่างกรณีของไมค์เนี่ยข้อกล่าวหานั้นเนี่ยนะครับชัดเจนมาก
อืม
แล้วหนึ่งหนึ่งสองก็ระบุชัดเจนนะครับว่าเป็นความผิดจากการแสดงความอาฆาตมาตร้ายแล้วก็หมิ่นนะครับ พระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับโทษก็ระหว่างสามปีถึงสิบห้าปี
อืมนะคะ ก็ชัดเจนค่ะ แล้วก็เห็นว่าพรุ่งนี้เนี่ยมีกิจกรรมนะคะ รับวันรัฐธรรมนูญก็เห็นว่าจะไปร้องเพลงฉ่อย และกิจกรรมของเขาก็จะพูดถึงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยพี่เป๊ปซี่
อืมคือถ้าไม่กล่าวจาบจ้วงหมิ่นสถาบันเนี่ยนะครับเอาผิดไม่ได้เลยแต่ว่าประเด็นหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมีความพยายามที่จะบิดเบือน ว่าเป็นการคุกคามแล้วก็เป็นเรื่องเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นซึ่งเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะครับต้องไม่ละเมิดผู้อื่น
แน่นอนอันนี้ทุกคนไม่ต้องไปพูดถึงพระมหากษัตริย์แล้วค่ะคือกับคนทั่วไปเนี่ยก็ทำไม่ได้นะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
มาดูเรื่องของโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะวันนี้บ้านเราก็มีความคืบหน้านะคะหลังจากหลายเสียงก็ออกมายืนยันว่าเรายังไม่ใช่ super spreader นะคะเรายังไม่ได้มีการระบาดระลอกที่สองยังควบคุมการติดเชื้อได้แล้วก็มีการพูดถึงมติครม.นะคะเกี่ยวกับการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเข้ามาผ่าน Special Tourist Visa นะคะซึ่งวีซ่านี้เดิมเนี่ยก็จะมีการจำกัดเนาะพี่เป๊ปซี่ว่าเฉพาะประเทศที่เสี่ยงต่ำแต่ว่าคราวนี้เนี่ยให้แทบทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่ามีข้อแม้ว่าเข้ามาแล้วเนี่ยคุณต้องกักตัว
ใช่ครับ
สิบสี่ วัน
อันนี้ก็หวังกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าการผ่อนปลนที่ผ่านมาแล้วก็มุ่งไปที่ประเทศที่ติดเชื้อน้อยเนี่ยซึ่งจริงๆตอนนี้มันเหลือไม่กี่ประเทศ
อืม ค่ะ ใช่เพราะมันระลอกสองนี่จบเลยอ่ะ
ถ้าไปโฟกัส เออ ถ้าไปโฟกัสเฉพาะประเทศกลุ่มที่มีอาการติดเชื้อน้อยคนก็ไม่ได้เข้ามาเยอะเที่ยวนี้ก็เลยเปิดเปิดเต็มเหนียวเลย
อ่า อือหือ
แล้วก็มาควบคุม สิบสี่ วันนะครับก็ต้องดูนะครับว่ากรณีนี้เนี่ยมันจะเหมือนกรณีในญี่ปุ่นหรือไม่นะครับที่มีรณรงค์เรื่อง go to travel ให้คนญี่ปุ่นเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกแล้วก็นำไปสู่การระบาดค่อนข้างรุนแรงร้ายแรงเลยในที่เป็นอยู่ปัจจุบัน
อ่า แล้วความนิยมของรัฐบาลญี่ปุ่นที่นำโดยนายซุงะก็ลดลงทันทีเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีมีในส่วนของวันนี้ก็มี
อ่าดู
ที่เมื่อกี้ลุงคุณนุ่นรายงานตอนช่วงข่าวทุ่มนะครับ
ค่ะ
พูดถึงผู้บัญชาการทหารบกเนาะ
อ่า
ที่เดินทางไปรายงานตัวเนี่ยครับแล้วก็นักข่าวก็ถามถึงสถานการณ์ในเรื่องของมาตรการด้านโควิดนะครับ
ใช่
ซึ่งทางกองทัพกองทัพบกเนี่ยก็ดูแลชายแดนทั้งภาคเหนือติดกับเมียนมานะครับภาคใต้ติดกับมาเลเซียเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของกองกำลังเทพสตรีทางใต้นะครับทางเหนือก็จะเป็นกองกำลังผาเมืองเดี๋ยวไปฟังนะครับว่าผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยกำชับในเรื่องนี้อย่างไร
ค่ะ
โควิดชายแดนนะครับที่ตอนนี้รัฐบาลนะโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยสั่งการ นะครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็สั่งการหน่วย ทหารนะครับทุกหน่วยแล้วก็ ที่รับผิดชอบด้านชายแดนนะทหารตำรวจกองกำลังต่างๆเนี่ยให้ ให้ยกระดับนะต้องเรียกว่ายกระดับมาตรการในการปฏิบัติงานนะ โดยเฉพาะทัพภาคสามเนี่ยตอนนี้ในส่วนของกองทัพภาคที่สามเนี่ย ก็ได้เพิ่มเติมกำลังชุดปฏิบัติการขึ้นเข้าไปอีกจำนวนหนึ่งนะ ในการนั้นแล้วก็ เพิ่มเครื่องมือนะตอนนี้เราก็ สนับสนุนเครื่องมือเข้าไปไม่ว่าเป็นลวดหนามหีบเพลงในช่องทางธรรมชาติที่ คนมักจะลักลอบข้ามไปข้ามมานะแล้วรวมถึง เพิ่มการลาดตระเวนทั้งเดินเท้าทางรถยนต์รวมถึงลาดตระเวนด้วย ด้วยโดรนนะเพื่อป้อง เพื่อเฝ้าระวังพื้นที่ตามแนวชายแดนตามที่ผมได้เคยเรียนไปแล้วว่าพื้นที่แนวชายแดนโดยเฉพาะภาคเหนือนั้นเป็นภูมิประเทศนะตามธรรมชาติซึ่งมีระยะทางยาวไกลซึ่งกำลัง ต้องใช้ ความทุ่มเทนะอุทิศตนมากตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะในการช่วยกันป้องกัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือประชาชนในพื้นที่ที่ต้องช่วยกันครับ ในขณะนี้นะครับกับหน่วยกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราได้มีการ ประสานงานกันในในทุกระดับนะครับในทุกระดับโดยเฉพาะหน่วยกองกำลังป้องกันชายแดนของทั้งสองประเทศนะในการประสานแล้วก็แจ้งข้อมูลข่าวสารไปให้ คนในฝั่งตรงข้ามเนี่ยรับทราบว่า คือถ้าอยากเข้ามาเนี่ยขอให้เข้ามา ในลักษณะที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะว่าถ้าฟังที่แม่ทัพพูดได้ทางผบ.ทบ.ท่านพูดเนี่ยครับสถานการณ์ภาคเหนือเนี่ยน่ากังวลกว่าชายแดนภาคใต้
ใช่
เพราะว่ามันมีขบวนการนะครับนำพาเนี่ยครับคนลักลอบเดินทางกลับไปเนี่ยครับหัวหนึ่งห้าร้อยถึง หนึ่งพัน
อ้อ
อันนี้ก็เลยเป็นสถานการณ์น่าจะเป็นธุรกิจที่ทำรายได้งามตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าปัจจุบันนั้นมันมีสถานการณ์โควิดเข้ามา
ค่ะ
ทางผู้บัญชาการทหารบกก็เลยต้องมากำชับเน้นย้ำในเรื่องนี้ว่าต้องเข้าทางช่องทางตามกฎหมายใช่ครับ
ปกตินะคะ อ่ะ ทีนี้เราดูภาพรวมทั่วโลกกันบ้างนะคะ ไปดูตัวเลขรายวันของทั่วโลกกันหน่อย ติดเชื้อรายวันอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสาม รายนะคะ ซึ่งตัวเลขหลักๆเนี่ยมาจากสหรัฐเลยกว่า สองแสน ดูอินเดียบ้างค่ะ อินเดียเนี่ยนะคะ เมื่อวานต่ำ สามหมื่น วันนี้ก็ขยับขึ้นมา สามหมื่นสองพัน นะคะ อินเดียนี่จะรายวันจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆ ถึง สามหมื่น ต้นๆ ติดเชื้อสะสมไปอยู่ที่ เก้าล้านเจ็ด นะคะ แล้วก็เสียชีวิต หนึ่งแสนสี่หมื่น ราย ดูเสียชีวิตทั่วโลกรายวันนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ รายค่ะ
ไปดูในภูมิภาคนะครับวันนี้อินโดนีเซียเมื่อวานนี้ ห้าพัน กว่าวันนี้มา หกพัน ครับสะสมก็เฉียด หกแสน แล้วนะครับเสียชีวิตสะสมก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน ฟิลิปปินส์นั้นติดเชื้อวันนี้ หนึ่งพันสามร้อย ติดเชื้อสะสม สี่แสนสี่หมื่น นะครับเสียชีวิตวันนี้เจ็ดเสียชีวิตสะสม แปดพันหกร้อย นะครับ เมียนมาครับวันนี้ผมมีรายละเอียดตัวเลขเมียนมามาให้ท่านผู้ชมดูนะครับไปตามตัวเลขมาวันนี้ก็ยังสี่หลักนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปด เนี่ยแล้วก็สะสมอยู่ที่ หนึ่งแสน นะครับ ใน หนึ่งแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า เนี่ยนะครับรายงานใน ของ สำนักข่าวอิรวดีเนี่ยครับก็บอกว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสนหนึ่งพัน เนี่ยนะครับประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน คนครับที่ติดเชื้อในกรุงย่างกุ้ง
อืม
แล้วก็ในจำนวนนี้นะครับบอกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้เสียชีวิตสะสมนะครับที่อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คนเนี่ยนะครับเสียชีวิตในกรุงย่างกุ้งครับ
ค่ะ
เพราะสถานการณ์ในกรุงย่างกุ้งนั้นถือว่า
หนักที่สุดนะคะ
ระบาดรุนแรงมากครับเดี๋ยวไปดูกราฟิกแผนที่นะครับเอามาให้ดูนะครับว่าห้ารัฐ ห้าเมืองสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับที่ติดเชื้อรุนแรงเนี่ยนะครับก็ทยอยมานะครับมีแมนดาเลครับแมนดาเลนี่ขณะนี้อยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ครับติดเชื้อสะสมนะครับไปบาโกครับบาโกนี่จะอยู่เหนือย่างกุ้งนะครับบาโกนี่อยู่ที่ ห้าพัน เก้าร้อยสี่สิบหก
ค่ะ
จากบาโกไปรัฐยะไข่ครับ รัฐยะไข่นั้นก็จะติดกับทางบังคลาเทศนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดระลอกที่สองตั้งแต่วันที่สิบสี่สิงหาคมที่มีผู้ติดเชื้อคนหนึ่งนะครับจากวันนั้นจนวันนี้เนี่ยครับไป หนึ่งแสน คนที่รัฐยะไข่ก็อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสาม นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ อิรวดีครับก็เป็นพื้นที่ที่ลุ่มน้ำนะครับแม่น้ำอิรวดีลงมหาสมุทรเนี่ยนะครับอิรวดีนี่ก็อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด อันนี้ก็คือสถานการณ์ในเมียนมาที่บอกว่าการระบาดนั้นยังรุนแรงแล้วก็เอาไม่อยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ไปดูมาเลเซียหน่อยนะครับมาเลเซียเพื่อนบ้านเราทางตอนใต้นั้นวันนี้ก็ลงมาเลขสามหลักครับเหลือเก้าร้อยห้าสิบเก้าก็เป็นครั้งที่สองในตั้งแต่ต้นเดือนมานะครับเพราะเมื่อวันที่สองนั้นอยู่ที่แปดร้อยนะครับแล้วก็ตัวเลขวันนี้เก้าร้อยห้าสิบเก้านั้นสูงสุดยังอยู่ที่รัฐเซลังงอนะครับติดกับ เค แอล ครับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็ซาบ้านะครับอยู่ที่เกาะบอร์เนียวสองร้อยสามครับ กรุงกัวลาลัมเปอร์วันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครับไปดูสามรัฐชายแดนนะครับที่ติดกับไทยครับก็ยังบอกว่าสถานการณ์ยังต้องเฝ้าระวังครับในพื้นที่ชายแดนเปลักครับ เปลักนั้นอยู่ที่สามสิบสามรายนะครับวันนี้ติดเชื้อเปลักจะติด ในส่วนของเอ่อทาง ทางยะลาครับทางเบตงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของเคด้าครับเคด้านั้นจะอยู่เหนือเปลักขึ้นไปเคด้าก็จะอยู่ที่ชายแดนของสงขลานะครับเคด้าวันนี้อยู่ที่สิบหกรายครับติดเชื้อ แล้วก็กาลันตันครับกาลันตันนั้นติดกับนราธิวาสเมื่อวานนี้เลขตัวเดียววันนี้มาสองตัวครับสิบเจ็ดครับ
ค่ะ
ก็เป็นสถานการณ์ที่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นั้นถ้าเทียบกับภาคเหนือนั้นก็ยังน่าวิตกกังวลน้อยกว่าแต่การระบาดในมาเลเซียนั้นก็ถือว่าไม่เบานะครับไปดูประเทศไทยหน่อยนะครับผมเอากราฟิกมาให้ดูกราฟิกตัวนี้จะไม่ค่อยได้เห็น เป็นแผนที่ติดเชื้อบ้านเรานะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วเราพีคสุดเนี่ยยี่สิบสองมีนานะนุ่น
ค่ะ
จำได้นะยี่สิบสองมีนาหนึ่งร้อยแปดสิบแปด วันนั้นหมอประสิทธิ์ออกมา
รีบออกมาหลังจากนั้นตัวเลข drop ลงเลยนะคะ
แล้วท่านบอกว่าถ้าสถิติการติดเชื้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองเดือนนะครับมันจะทะลุ สองหมื่น ถึง สามหมื่น
อา
แล้วเราก็เอาอยู่นะครับแล้วจากช่วงต้นพฤษภามาเนี่ยยาวโลดนะครับมาถึงปัจจุบันนี้ก็ติดติดเชื้อล่าสุดวันนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า
ค่ะ
ก็ถือว่ายังไม่มีการระบาดในระลอกที่สองนะครับแต่ว่าประชาชน
อืม
ในประเทศนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการใส่หน้ากากตลอดเวลาเพราะว่าสถานการณ์ในเพื่อนบ้านนั้นน่าวิตกกังวลอย่างยิ่ง
ค่ะ
ไปดูในภูมิภาคหน่อยนะครับไปดูฮ่องกงนะครับ สถานการณ์ฮ่องกงวันนี้ติดเชื้ออยู่ที่ ห หนึ่งร้อยสี่ นะครับก็เลขสามหลักครับ แล้วก็พรุ่งนี้ครับวันพฤหัสแครีแลมผู้บริหารสูงสุดเนี่ยครับก็ประกาศใช้มาตรการเข้มข้นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือห้ามทานอาหารที่ร้านอาหารหรือภัตตาคารหลังเวลา สิบแปดนาฬิกาครับโอ้โหวันนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงเลยครับต่อเศรษฐกิจในฮ่องกง
อืม ธุรกิจร้านอาหารนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าที่ฮ่องกงนั้นทานข้าวนอกบ้านนี่ก็เป็นเรื่องที่คนทั่วไปนะครับอาหารค่ำเนี่ยต้องออกไปกินกันนอกจากนี้ก็ยังมีการปิดสถานบันเทิงโรงเรียนนั้นแน่นอนนะครับฟิตเนสแล้วก็เรื่องสถานทั้งหมดนะครับที่เป็นพื้นที่ที่มีการ
ค่ะ
ชุมนุมของผู้คนได้นี่นะครับก็จะปิดเพราะว่าสถานการณ์การรับแพร่ระบาดของฮ่องกงนั้นอยู่ในระยะที่สี่เดี๋ยวไปดูกราฟิกอีกทีนะครับผมก็ไปตรวจสอบว่าในแผนที่ในกราฟิกที่เห็นเนี่ยนะครับ
อืม มัน มันสี่ยังไง
มันมี
เออมันสี่ยังไงค่ะ
เออมันมีสามระลอกเองนะครับก็คือช่วงเดือนเมษาไปแปดสิบสองนะครับ แล้วสามสิบกรกฎาคมหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนไปหนึ่งร้อยสิบห้าปรากฏว่าระลอกที่หนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็คือ
อ๋อเขานับอืม
ช่วงแรกเลยครับที่มีการติดเชื้อ เขาก็เรียกว่าเป็นระลอกที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาระลอกที่สองก็คือเดือนมีนาคม
อื
อันนี้ก็
ม
หายสงสัยหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็ในกราฟเนี่ยเห็นอยู่ว่ามันมีสาม สามระลอกเท่านั้น
<chuckles> ค่ะ อะ
สุดท้ายก็ขอไปดูที่ญี่ปุ่นนะครับสถานการณ์ในญี่ปุ่นวันนี้ติดเชื้อ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ครับ แล้วก็ข่าววันนี้ก็คือที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง นั้นอยู่ที่กรุงโตเกียว ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับสูงสุดก็ ห้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วโตเกียวนั้นติดเชื้อถือว่าเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับของผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ราย
ค่ะ
ที่โตเกียวก็ สี่หมื่นสี่พัน นะครับในขณะที่ผู้ว่าโตเกียวครับวันนี้ครับ นางยูริโกะโกอิเกะนี่นะครับก็ออกมาบอกว่าขอให้คนในกรุงโตเกียวที่มีอายุ หกสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยนะครับ เอ่อเลิกยุตินะครับที่ว่าในเรื่องของ Go to Travel เนี่ย
อืม
คือไม่ให้ไปร่วมในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวเพราะว่าที่ผ่านมานั้นสถิติการติดเชื้อในช่วง
ค่ะ
Go to Travel เป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทำให้มีผู้ติดเชื้อมากขึ้นผู้ว่าโตเกียวก็เลยกังวลครับว่า อายุ หกสิบห้า เนี่ยมันก็เป็นช่วงที่อาจจะทำให้หากติดเชื้อแล้วจะมีผลกระทบร้ายแรงและอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตก็เลยมีการออกมาขอร้องคนกรุงโตเกียวครับ
ค่ะนะคะ ก็ต้องร่วมมือกัน ทีนี้เราดูสรุปสถานการณ์ทั่วโลกนะคะ ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หกสิบแปดล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พัน รายนะคะ เสียชีวิตสะสม หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน ราย ดูติดเชื้อรายวันสูงสุดอันดับหนึ่งสหรัฐนะคะ สองแสน กับอีก เก้าพันเจ็ดร้อย รายค่ะ ติดเชื้อสะสม สิบห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่น รายนะคะ อันดับสองเนี่ยเป็นบราซิลนะคะ ติดเชื้อรายวัน สี่หมื่นเจ็ดพัน ราย อันดับสาม อินเดียติดเชื้อรายวัน สามหมื่นสองพัน ราย สี่ รัสเซีย สองหมื่นหกพัน ราย และ ห้า เยอรมนีล่างสุดนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย ส่วนเสียชีวิตรายวันสูงสุดก็ยังเป็นสหรัฐเนี่ยคราวนี้พุ่งมาเกือบจะ สามพัน แล้วนะคะ ก็คือถือว่าเสียชีวิตสูงสุดตั้งแต่มีการระบาดมา
ครับ
สองพัเก้าร้อยหกสิบ
ครับ
ราย อันดับสองบราซิลค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก ราย สาม อิตาลี หกร้อยสามสิบสี่ ราย สี่ เยอรมนี หกร้อยยี่สิบสอง ราย และ ห้า สหราชอาณาจักร หกร้อยสิบหก รายค่ะ
ตัวเลขเสียชีวิตสะสมขณะนี้อยู่ที่เกือบ สามแสน นะครับ สองแสนเก้าหมื่นสามพัน ถ้าอัตราการเสียชีวิตยังอยู่ในระดับ สองพัน ขึ้นเนี่ยนะครับ
ของสหรัฐเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ สิ้นเดือนมกราคมนี่มีขยับถึง สี่แสน เลยนะนุ่น
อืม น่ากลัวจริงๆ
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ สหรัฐนี่เอาไม่อยู่เหมือนกันครับ แต่ว่ามีพอมีวัคซีนมาแล้วครับ ก็ต้องดูครับว่ามันจะมีส่วนช่วยลดการติดเชื้อได้มากน้อยแค่ไหน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าติดตามการเมืองท้องถิ่นจะลงไปดูสนามอบจ.ที่จังหวัดสงขลาหน่อย รายละเอียดเป็นอย่างไรวิเคราะห์กันช่วงหน้าค่ะ กลับมาวิเคราะห์กันหน่อยสำหรับสนามอบจ.นะคะ เมื่อวานเราคุยกันถึงเรื่องเชียงใหม่ เพราะว่าตอนนี้ทั่วประเทศหลายคนจับจ้องไปที่เชียงใหม่ เพราะว่าเป็นศึกของการสู้กันเองระหว่างคนคุ้นเคยกันมาก่อนนะคะ ก็คือเป็นปีกเพื่อไทย
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยมาถึงวันนี้เรานำเสนอของสงขลาบ้างนะคะ ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เป็นการต่อสู้กันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล ก็คือในส่วนของพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์
ใช่ครับก็ไม่ได้เป็นการต่อสู้โดยตรงเนาะ
อืม
ถึงแม้ว่าเพราะว่าครั้งนี้นี่ผู้สมัครในจังหวัดสงขลาก็มีจากสี่กลุ่มการเมืองนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของประชาธิปัตย์เนี่ยประชาธิปัตย์ก็ส่งในนามพรรคครับส่ง ในส่วนของคุณไพเจนมากสุวรรณแต่ในภาพนี่เป็นพันเอกสุชาตินะครับจันทรโชติกุล
ค่ะ
ซึ่งท่านก็เป็น ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วก็ต้องบอกว่ามีบทบาทโดดเด่นที่สำคัญมากนะครับทำให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ได้เสียงได้สสจากพื้นที่ภาคใต้นะครับสิบสามคน นะครับจากห้าสิบคน แล้วก็ในจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับที่มีสสแปดคนเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าพรรคพลังประชารัฐนั้นได้มาสี่ที่นั่งนะครับจากทั้งหมดแปดที่นั่ง
ค่ะ
ต้องบอกว่าสี่ที่นั่งนี่นะครับในเขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตสี่นะครับเป็นนักการเมืองที่บอกว่าโนเนมได้เลยนุ่น
โอ้โฮ
คือไม่มีใครรู้จักครับโอกาสที่จะมานี่ยากมาก
ค่ะ
แต่ที่ชนะมาได้นี่นะครับต้องบอกว่าเพราะว่าชื่อเสียงบารมีเนี่ย
ความนิยม
ของพลเอกประยุทธ์ล้วนๆเลย เพราะว่าสงขลานั้นถือว่าเป็นฐานการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์มายาวนานนะครับ
ค่ะ
แล้วในครั้งที่แล้วเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ได้มาสามที่นะครับก็คือเขตห้าครับเขตหกแล้วก็เขตแปด
อืม
ส่วนเขตเจ็ดนั้นก็ถือว่าเป็นการแบ่งกันในส่วนของกับพรรคภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นในส่วนของสงขลานั้นในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยถือว่าเสียหายมากนะครับ
ภูมิใจไทย อืม
จากเหตุการณ์ที่ครั้งนั้นจำได้นะครับ อดีต หัวหน้าพรรคคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยนะครับออกมาปราศัยแล้วก็ประกาศอ่า
คุณอภิสิทธิ์ ประกาศเลย ฟังอีกครั้งนะคะ ไม่หนุนพลเอกประยุทธ์
อันนั้นก็เลยเป็นส่วนที่พลิกสถานการณ์ในภาคใต้นะครับและทำให้ประชาธิปัตย์เนี่ยเหลือ ยี่สิบ สสจาก ห้าสิบ
ค่ะ
แล้วก็ในการเลือกตั้งอบจที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเนี่ยนะครับก็เป็นการต่อสู้กันครับในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็คือคุณไพเจนมากสุวรรณ
อืม
คุณไพเจนนี่เป็นอดีตรองอธิบดีกรมชลประทาน
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญคนหนึ่งนะครับในเรื่องการดูแลเรื่องน้ำเรื่องชลประทานเนี่ยนะครับ
อืม
ในพื้นที่ภาคใต้ทำงานในพื้นที่มายาวนานเป็นข้าราชการระดับ สี่สิบ มาก่อนตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดแข็งของคุณไพเจนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานั้น การเลือกตั้งในพื้นที่นี่คือนักการเมืองนะครับ รัฐมนตรีสสเนี่ยไปช่วยหาเสียงไม่ได้เลยแต่ว่าคุณไพเจนั้นพรรคประชาธิปัตย์ส่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จากที่ผมตรวจสอบในพื้นที่นะครับฟังการวิเคราะห์เนี่ยคนก็บอกว่าก็ถือว่าสูสีมาก
อืม
แล้วประชาธิปัตย์นี่ต้องบอกว่าเป็นแชมป์เก่านะครับเพราะว่านายกอบจนั้นก็เป็นพื้นที่ที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยครองมาก่อนอย่างกรณีของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณนิพนธ์บุญญารมณีเนี่ย
คุณนิพนธ์ ค่ะ
ท่านก็เป็นอดีตนายกอบจ
สงขลา
อ่าแล้วคุณวเดชอิศเนี่ยครับขาวทองเนี่ยที่เป็นสสเขตห้าเนี่ยนะครับท่านนี้ก็ มีชื่อเล่นว่าสสชายเนี่ยครับท่านก็เป็นอดีตนายกอบจมาก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งครั้งนี้นี่ประชาธิปัตย์นี่ก็ถือว่าเป็นต่อนะครับแต่ว่าโพลที่ออกมาเนี่ยมาที่มีการทำโพลกันเนี่ยนะครับบอกว่าคะแนนเนี่ยถือว่าสูสีมากนะครับ ส่วนในส่วนของพันเอกสุชาตินะครับจันทรโชติกุลเนี่ย ก็เล่นลงมาเล่นการเมืองท้องถิ่น
ค่ะ
ก็สร้างความแปลกใจเหมือนกันครับนุ่น
อืม เพราะตอนแรกแกเป็นคนที่เป็นเหมือนเป็นมือเป็นไม้ให้กับพลังประชารัฐในภาคใต้
ใช่ครับแล้วพันเอกสุชาตินี่ก็เป็นอดีตนักเรียนเตรียมทหารสิบสองครับ
รุ่นเดียวกับพลเอกประยุทธ์
ใช่ครับแล้วก็ในช่วงการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ได้ลงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วจริงๆผู้การชาติเนี่ยก็น่าจะต้องเป็นรัฐมนตรีแต่ว่าก็ไม่ได้เรียกร้องตรงนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของสสภาคใต้สิบสามคนเนี่ยก็ตำแหน่งทางการเมืองรัฐมนตรีนี่ไม่มีเลยแต่ว่าก็ไปหนุนในส่วนภาคอื่นซึ่งผู้การชาตินี่ก็อยู่ในพื้นที่มายาวนานนะครับเคยเป็นอดีตสส จากพรรคความหวังใหม่
โอ้
แล้วก็ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนี่ก็เดินสายหาเสียงกัน ร่วมกับอดีต นายทหารอีกท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็คือพลเอกกนิษฐ์กนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์ปัจจุบันนี้เป็นสวละแต่ว่าทั้งสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารสิบสองของพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
และในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบนั้นทางผู้การชาติเนี่ยก็ชูในเรื่องของ อบจ.สีขาว
อืม
ก็คือพูดในเรื่องของแนวทางนโยบายว่า
การ คอร์รัปชันนะคะ
จะให้ ตรวจสอบตรวจสอบได้ปลอดโปร่งได้นะครับเพราะว่าอดีตนายกนายกอบจ.ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการถูกครหาถูกตั้งข้อกล่าวหาในเรื่องของความไม่โปร่งใส
อืม
เพราะฉะนั้นในวันที่ ยี่สิบ นั้นก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่จะเป็นการต่อสู้ อาจจะพูดได้ว่าเป็นเรื่องของคะแนนความนิยมในส่วนของพลังประชารัฐที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะครับในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์นั้นก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็ถือว่าเป็นแชมป์เก่าในพื้นที่ครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยวรอจับตากันนะคะในส่วนของสงขลาก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่น่าสนใจและสูสีทีเดียวเดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้าตามกันหน่อยเรื่องของคุณหญิงหน่อยที่แว่วๆว่าจะตั้งพรรคใหม่เนี่ยมันแนวแนวทางแนวโน้มเป็นยังไงเดี๋ยววิเคราะห์กันช่วงหน้าค่ะ สำหรับเรื่องของคุณหญิงหน่อยตั้งพรรคใหม่ขออนุญาตทดไปในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้เวลาไม่พอเดี๋ยวเราไปกันที่เรื่องของอัยการนะที่วันนี้แถลงกรณีคดีของคุณสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจจ่ายสินบน ยี่สิบ ล้านทำไมไม่ดำเนินคดี
อืมแล้วเรื่องนี้ก็สื่อก็นำเสนอจนเกิดความเข้าใจผิดนะครับว่าเหมือนกับเข้าใจไปว่าตำรวจเนี่ย
ส่งมาแล้วอัยการไม่สั่งฟ้องเนี่ยนะคะ
เสนอ สกุลธรด้วยอืม ซึ่งวันนี้ทาง ทางอัยการเนี่ยครับก็ชี้แจงในเรื่องนี้ครับว่าขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาที่จะมีการดำเนินการสั่งฟ้องจากทางทางส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ทางอัยการที่แถลงวันนี้ก็มีรายละเอียดเรื่องนี้เดี๋ยวฟังท่านชี้แจงหน่อยครับ
สวนเองเนี่ยนะครับเขาก็ เขาก็ได้ ให้ความเห็นไว้ในท้ายรายงานการสอบสวนแล้วนะครับว่าเขาประสงค์ที่จะแยก สำนวนของนายสกุลธรเนี่ยแยกเป็นการดำเนินคดีนี้อีกต่างหากนะครับเมื่อพนักงานสอบสวนเขาทราบแล้ว ทางอัยการเองจึงไม่ได้มี หนังสือแจ้งให้ดำเนินคดีนะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ ไปเริ่มต้นคดีเองได้หรือจะลงไปสอบสวนเองได้ก็คงจะต้องรอให้ทางพนักงานสอบสวนเขาทำหน้าที่ของเขานะครับเมื่อเขาสอบสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะส่งมาให้พนักงานอัยการพิจารณาซึ่ง ทางพนักงานอัยการเองก็จะพิจารณาไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ
ก็เป็นอันชัดเจนว่าเหตุผลที่ไม่ฟ้องคุณสกุลธรเนี่ยเพราะว่าในสำนวนมันไม่ได้มีชื่อของคุณสกุลธรตั้งแต่แรก
ครับ
ก็มีการดำเนินการในส่วนของสองจำเลยแค่นั้นค่ะ
อืมเพราะว่าประเด็นนี้เกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงปี หกสิบ นะครับ
อืม
แล้วหลังจากที่มีการเผยแพร่เอกสารอันนี้ออกมานะครับก็มีการเคลื่อนไหวกันโดยเฉพาะในปีของฝ่ายการเมืองแล้ววันนี้เนี่ยก็มีไป ร้องกับทางกรรมาธิการกฎหมายของคุณศิระเจนจาคะนะครับเพราะว่าประเด็นนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทางผู้ร้อง
ค่ะ ใช่ อืม
ทาง อดีตนักการ
อ๋อคุณวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ก็
ซึ่งวันนี้ก็ไปไปร้องแล้วก็คงจะต้องมีการเรียกมา สอบสวนไต่สวนกันนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าเรื่องนี้ทที่ผ่านมาเนี่ยทำไมถึงไม่มีการดำเนินการแล้วจะมีการดำเนินการต่อจากนี้อย่างไร
อืม ค่ะ อืมแล้วคุณวัชระแกไปดูในรายชื่อผู้ถือหุ้นในสมัยปี หกสิบ เลยนะคะกับบริษัท Real Estate เนี่ยปรากฏว่าก็มีทั้งแม่คุณธนาธรแล้วก็คุณธนาธรด้วย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับถือว่าเป็นการทุจริตในเรื่องของการจ่ายสินบนเนี่ยแต่ว่าในส่วนของพรรคก้าวไกลตอนนี้ก็ไม่ได้ขยับอะไรในเรื่องนี้เลย
นะคะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ